ครับ สวัสดีพี่น้องครับบัดมานี่ บ้านสว่างนะครับ บ้านสว่าง ตำบลย่อ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้ เป็นมือบนมืองานนะครับ บนบั้งไฟนะครับ บนบั้งไฟบ้านสว่าง ครับบั้งไฟตะไลมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้อง มาเบิ่งนะครับบั้งไฟตะไลหมื่นนะครับ ไฟตะไลหมื่นนะครับที่บ้าน สว่างนะครับตำบลย่ออำเภอคำเขียวจังหวัดยโสธร บ้านสว่างนะครับส่วนมากจะมีแตะบังไฟ ตะไลใหญ่ ตะไลหมื่นตะไลแสนนะครับแต่ว่าเหมือนนี่เป็นตะไลหมื่นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ กำลังถือจุดนะครับ นี่แหละครับ กำลังจุดนะครับ จุดแล้วครับ โอ้สวยงามหลายครับ ขึ้นงามครับ ไฟตะไลบันสว่างนะครับ ทั้งหมดมี2-3บังครับบังไฟเหมือนนี่ครับบังไฟตะไลนะครับ อยู่ที่บ้านสว่างนะครับ ตำบลยออำเภอคำเขียวจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นมือจุดนะครับ มือจุดบังไฟนะครับ จุดไปแล้ว2บังครับบังเมื่อกี้นี่ขึ้นดีครับ ขึ้นดีไร นี่แหละครับบรรยากาศภายใน ฐานจุดบังไฟ บ้านสว่างนะครับ เมื่อละบ่ เมื่อละบ่ มีสองบังเหรอ เอายังอยู่บังหนึ่งเนาะ ครับทั้งหมดมีสามบังนะครับจุดไปแล้วสองบังนะครับ ฮะ รุ่นใหญ่บ่นี่ ครับ นี่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ โอ้ เป็นบังไฟแต่ได้ไง เป็นหมื่นหรือแสนครับเนี่ยหมื่นบ่ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบังไฟตะไลไง นะครับ ฐานจุดบังไฟ ฐานจุดบังไฟบ้านสว่างนะครับ ตำบลยองอำเภอเขื่อนเขียวจังหวัดยโสธรนะครับฐานจุดบังไฟนะครับ เมื่อบุญเมื่องาน เมื่อจุดครับมาเนี่ย เมืองบรรยากาศเมื่อจุดนะครับ อากาศ แดดร้อนหลายครับ นี่ครับ บังสุดท้ายนะครับ บังไฟตะไลไงนะครับ บังสุดท้าย ครับก็คือว่าเจ้าปูบ้านนี่นะครับมักบังไฟตะไลก็มากินแล้วครับ โอ้ งามครับ โอ้ขึ้นคักเนาะ เที่ยงที่รี่ โอ้ เที่ยงที่รี่ครับบังไฟตะไลครับ ขึ้นสั้นที่รี่เนาะ โอ้กำลังลงครับอันนี้ ขึ้นอย่างสวยงามติดล่มพร้อมครับล่ม บังไฟตะไลติดลมครับ ตอนลงก็ลงยางงามนะครับมีลมนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับฐานจุดบังไฟบ้านสว่าง นะครับ
โดมา
ครับ นี่นะครับ ครับทั้งหมดมานี่ก็มีแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ